นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณกุรุชนบท มีนิคมของชาวกุรุ นามว่า กัมมาสธรรมะ ครั้งนั้นท่านพระอานนท์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้ว ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นท่านพระอานนท์นั่งเรียบร้อยแล้ว ได้กราบทูลความข้อนี้ กับพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปฏิจจสมุปบาทนี้ ลึกซึ้งสุดประมาณ และปรากฏเป็นของลึก ก็แหละ ถึงจะเป็นเช่นนั้น ก็ยังปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนเป็นของตื้นนัก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เธออย่าพูดอย่างนั้นอานนท์ เธออย่าพูดอย่างนั้นอานนท์ ปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งสุดประมาณและปรากฏเป็นของลึก ดูก่อนอานนท์ เพราะไม่รู้จริง เพราะไม่แทงตลอดซึ่งธรรมอันนี้ หมู่สัตว์นี้ จึงเกิดเป็นผู้ยุ่ง ประดุจด้ายของช่างหูก เกิดเป็นปม ประดุจกระจุกด้าย เป็นผู้เกิดมา เหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้อง จึงไม่พ้นอุบาย ทุกติ วินิบาต สงสาระ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพ ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าอุปาทาน มิได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน คือกามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน ศีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน เมื่ออุปาทานไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะอุปาทานดับไป ภพ จะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่าไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า เพราะเหตุนั่นแหละอานนท์ เหตุนิทานะ สมุทัย ปัจจัยแห่งภพก็คือ อุปาทานนั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทาน เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้ โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทาน ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าตัณหา มิได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน คือ รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธรรมตัณหา เมื่อตัณหาไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะตัณหาดับไป อุปาทาน จะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั่นแหละอานนท์ เหตุนิทานะ สมุทัย ปัจจัยแห่งอุปาทาน ก็คือตัณหานั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เรากล่าวอธิบายไว้ดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าเวทนา มิได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน คือ เวทนาที่เกิดเพราะจักษุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานะสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส เมื่อเวทนาไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะเวทนาดับไป ตัณหาจะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแหละอานนท์ เหตุ นิทานะ สมุทัย ปัจจัยแห่งตัณหา ก็คือเวทนานั่นเอง ดูก่อนอานนท์ ก็ด้วยประการดังนี้แล คำนี้ คือ เพราะอาศัยเวทนาจึงเกิดตัณหา เพราะอาศัยตัณหา จึงเกิดการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหา จึงเกิดลาภะ เพราะอาศัยลาภะ จึงเกิดการตกลงใจ เพราะอาศัยการตกลงใจ จึงเกิดการรักใคร่พึงใจ เพราะอาศัยการรักใคร่ พึงใจ จึงเกิดการพะวง เพราะอาศัยการพะวง จึงเกิดความยึดถือ เพราะอาศัยความยึดถือ จึงเกิดความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่ จึงเกิดการป้องกัน เพราะอาศัยการป้องกัน จึงเกิดเรื่องในการป้องกันขึ้น อกุศลธรรมอันชั่วช้า ลามกมิใช่น้อย คือ การถือไม้ ถือมีด การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวว่า มึง มึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จ ย่อมเกิดขึ้น คำนี้เรากล่าวไว้ด้วยประการฉะนี้แล ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวว่า เรื่องในการป้องกัน อกุศลธรรมอันชั่วช้า ลามกมิใช่น้อย คือการถือไม้ ถือมีด การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวว่า มึง มึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จ ย่อมเกิดขึ้น ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าการป้องกัน มิได้มีแก่ใครๆ ในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อไม่มีการป้องกันโดยประการทั้งปวง เพราะหมดการป้องกัน อกุศลธรรมอันชั่วช้า ลามกมิใช่น้อย คือการถือไม้ ถือมีด การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวว่า มึง มึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จ จะพึงเกิดขึ้นได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั่นแหละอานนท์ เหตุ นิทานะ สมุทัย ปัจจัยแห่งการเกิดขึ้น แห่งอกุศลธรรมอันชั่วช้า ลามกเหล่านี้ คือการถือไม้ ถือมีด การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวว่า มึง มึง การกล่าวคำส่อเสียด และการพูดเท็จ ก็คือการป้องกันนั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะอาศัยความตระหนี่จึงเกิดการป้องกัน เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้ โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยความตระหนี่จึงเกิดการป้องกัน ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าความตระหนี่มิได้มีแก่ใครๆ ในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อไม่มีความตระหนี่โดยประการทั้งปวง เพราะหมดความตระหนี่ การป้องกันจะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั่นแหละอานนท์ เหตุ นิทานะ สมุทัย ปัจจัยแห่งการป้องกัน ก็คือความตระหนี่นั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะอาศัยความยึดถือจึงเกิดความตระหนี่ เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้ โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยความยึดถือจึงเกิดความตระหนี่ ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าความยึดถือมิได้มีแก่ใครๆ ในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อไม่มีความยึดถือโดยประการทั้งปวง เพราะดับความยึดถือเสียได้ ความตระหนี่จะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแหละอานนท์ เหตุนิทานะ สมุทัย ปัจจัยแห่งความตระหนี่ก็คือความยึดถือนั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะอาศัยการพะวงจึงเกิดความยึดถือ เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยการพะวงจึงเกิดความยึดถือ ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าการพะวง มิได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อไม่มีการพะวง โดยประการทั้งปวง เพราะดับการพะวงเสียได้ ความยึดถือจะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแหละอานนท์ เหตุ นิทานะ สมุทัย ปัจจัยแห่งความยึดถือ ก็คือการพะวงนั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะอาศัยความรักใคร่พึงใจ จึงเกิดการพะวง เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยความรักใคร่ พึงใจ จึงเกิดการพะวง ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าความรักใคร่พึงใจ มิได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อไม่มีความรักใคร่พึงใจ โดยประการทั้งปวง เพราะดับความรักใคร่พึงใจเสียได้ การพะวง จะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแหละอานนท์ เหตุ นิทานะ สมุทัย ปัจจัยแห่งการพะวง ก็คือความรักใคร่ พึงใจนั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะอาศัยความตกลงใจ จึงเกิดความรักใคร่ พึงใจ เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยความตกลงใจ จึงเกิดความรักใคร่ พึงใจ ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าความตกลงใจ มิได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อไม่มีความตกลงใจโดยประการทั้งปวง เพราะดับความตกลงใจเสียได้ ความรักใคร่พึงใจ จะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแหละอานนท์ เหตุ นิทานะ สมุทัย ปัจจัยความรักใคร่พึงใจ ก็คือความตกลงใจนั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะอาศัยลาภะ จึงเกิดความตกลงใจ เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยลาภะ จึงเกิดความตกลงใจ ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าลาภะ มิได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อไม่มีลาภะ โดยประการทั้งปวง เพราะหมดลาภะ ความตกลงใจ จะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแหละอานนท์ เหตุ นิทานะ สมุทัย ปัจจัยแห่งความตกลงใจ ก็คือลาภะนั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะอาศัยการแสวงหาจึงเกิดลาภะ เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยการแสวงหาจึงเกิดลาภะ ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าการแสวงหามิได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อไม่มีการแสวงหาโดยประการทั้งปวง เพราะหมดการแสวงหา ลาภะ จะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั่นแหละอานนท์ เหตุ นิทานะ สมุทัย ปัจจัยของลาภะก็คือการแสวงหานั่นเอง ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยตัณหาจึงเกิดการแสวงหา เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูก่อนอานนท์ เธอพึงทราบความข้อนี้ โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยตัณหาจึงเกิดการแสวงหา ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าตัณหามิได้มีแก่ใครๆในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เมื่อไม่มีตัณหาโดยประการทั้งปวง เพราะดับตัณหาเสียได้ การแสวงหาจะพึงปรากฏได้บ้างไหม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เพราะเหตุนั่นแหละอานนท์ เหตุ นิทานะ สมุทัย ปัจจัยของการแสวงหาก็คือตัณหานั่นเอง ดูก่อนอานนท์ ธรรมทั้งสองเหล่านี้รวมเป็นอันเดียวกัน กับเวทนาโดยส่วนสองด้วยประการดังนี้แล สาธุ